สวัสดีครับแอดมินกระดาษพลังเกลวครั้งที่110นะครับวันที่27เดือนกุมภาพันธ์68 69 <c oughs> บัดนี้เป็นครั้งที่110วันที่27เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2569ข้าพเจ้าในมติเกิบทองขอเพ่งวาชาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ดิยาบูชาเดองค์ประความติดตีเจ้าองค์หลวงปู่สม,ดมเด็ุหลวงปู่มุณเด็หลวงปู่ศรีนาตลอดทั้งคุบาอาจารย์คุปินชอของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุมโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยกุบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดำมนให้ชินข้าพเจ้าเป็นสมาธิปันควรแก่การสวดสารทายายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาราสุอันตรการชุกเทวตาสัทธมังมุนิลาจัสสะสุดันตุสักขโมกขังสักเคคาเมจลุปิเซริกาลาตาเตจันตาเรเกวิมานี ทีเปรตเถจะฆ่เมิตรลูนักฆาเนียะมันตุงเหเกเตผู้มาจยันตุเทวาชระัตระวิสเมยักขะขันตปนากาทิตันตสันติเกยังมุนีวะละวัจฉันังสัตุเมิสนันตุธรรมสัมเนกาโรยามะตันตธรรมสัมเนกาโรยามะตันตธรรมสัมเนกาโรยามะตันตบสวดนมักัสิติกาตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มโหสถสัจจกริยคถานติเมสันนังอัญญพุทโธเมสันนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสสุติเมหุตุสัพพธานติเมสันนังอัญญธรรมโมเมสันนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสสุติเมหุตุสัพพธานติเมสันนังอัญญสังโฆเมสันนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสสุติเมหุตุสัพพธา Maksud Mahakaluniko Natoh Atika kata Mahakaluniko Natoh hatanya sahapani dangperitawa, parame sahapatos samhomo temehete, nasa cawacena mahoto sahupatawa Mahakaluniko Natoh, hatanya sahapani dangperitawa, parame sahapatos samhomo temehete, nasa cawacena mahoto sahupatawa Mahakaluniko Natoh, sukhaya sahapani dangperitawa, parame sahapatos samhomo temehete, nasa cawacena mahoto sahupatawa Maksud Mahasamsasud เอวัมเมสุตักเอกังสมยังภควาสเกสุเหระติกะเปตวัตโตสมิ i หาวนิมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัตเตมติหิภิกขุสติหิสะภิเหวะอรหันเตหิทัสสะหิตระกะตุหิเทวตายิโกเยนะสนิปติตะโหติตะภวันตังทัสสะนัญจะภิกขุสังฆะจะอัตโกจะตุนังตุทาวะสกายิกะนังเทวานังอิทั เทโรกาตุหิเทวตายิกุเยนหสณิปฏิเตโตคันติภควาตังทัตตนิยปิโกสังคันจายันนูนะมญัมปิยีนะภควเตนุปัสสํเมยยมาอุปัสสคมิตวาภควาโตสังคเยปัจเจกัสสะบัสสะยมติอัตกโธตาเทวตาสยถาปินมะปะระวะปุริโสสเมติตังวาพหังภาษาเรยะปะสาริตังวาพหังสัมเมชยะเอวะเมวะสถาวะเสสุ อภิอภิวาทเถตวัเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังสิตาโกเอกาเทวะตถาะคกวโตสันติเกอิมังคตังกพัสสิมหาสัมมัยโยปวานาสังมิเทวะกายสมาคตะอัคคะตัมมะอิมังธรรมะสักิตังทักขิตาเยวะอปร拉จิตังติอัตโกอปร拉จิวะตถะภคกวโตสันติเกอิมังคตังกพัสสิตัตตาลภิกขบุษสะมาตหังจุติตังอาตโนอุจุมะกังโสสาระตินะนินิกาเหตวะอินทริยานิลัคติปันธิตติ อัตตะโกอปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังกะทังอภาสิเจตวะคีลังเจตวะปะลิคังอินทะคีลัอุหจมเมชเตจรติุทวิุมตสุทนตสุสนติอตโกอราเทวตาภควโตสติเกอิมกอภาสิเยเจิุสรณคตยเสนเตกเมสติอยปปหายมนุสเทหเทวกยปริเรสติติอตโกภควภิกขุอมนเตสิเยกุยนภิกขเวตส asa sau lokaso so tevata sanepati hoti tatha katangthathanaya bhikkhu sangha cha ye pithe bhikave ahisam a t i t a h h a n t a m t h e v a t สัทนิปฏิตะเอหิสุสัเสยตาปิมายังเอตาริหิยปติภเวปวิสติอนาคตมัถะนังอรหันตสมาสมุทธเตสสิภะควันตังเตปรมัยวะเทวตตัสนิปฏิตาปวิสติสยถาปิมายังเอตาริอจิคะสมิภิกขเวเทวะกายังนามานิกิตยะสมิภิกขเวเทวะกายังนามานิกิติเสสมิภิกขเวเทวะกายังนามานตังสุนทัสสะทุกขนิโสโรธภสิสมิเอวมเตติโกเตภิกขกวโตปัจจะสสะวะเอตโวจะ สีโรกมนุษย์กัสมิยทัพุมาตถติตาเยสิตาคิริปขับปนังพิจตสาสมหิตาปุถุสีหวลานีนาโรมหังสาพิษาพุนโอทาตระสาสุตาวิปัสสนานาวิลาปิญโยปัญจเตยตวาวนิาปิตเวท Bakne kapilawatawi tatu amataya satasa wakisalani dati diwakayapi kentati wisena tapi kawati cetak apamakanung sutu wapu tasasasana tisampu yanang amanu sana tasanang apakiananta matakung sahasa asasataling satang iki sahasana amanu wabah kita mana cakap mata tu, mata Yesus dah sahaja sahaja ni lah tu, cewa kerja pikir tu, cewa baca. tapi kalau ye, wong kita Yesus memikirkan anak, papa sahaja sahaja kerja kumaha kerja tu bawa itu mentau, jutu mentau, wana mentau, Yesus itu muda dalam awak pikir mungkin kadang sebab diwakilkan sahaja sahaja mahmudai jekan, ada tahun ini itu mentau, jutu mentau, wana mentau, Yesus itu muda dalam awak pikir mungkin kadang sebab diwakilkan sahaja kita sahaja jekan ada tahun ini itu mentau

พระปิตาสภาอวบุญท่านอำมาตย์มหาปราชญ์ที่มัตย์โตชุติมัตย์โตวันนุวันโตยะสัตยนุโมธนอำพิกำมุกพิโกดังเสบดีบันดังทักขีนจัติสังราชวิลุลาหุตา菩萨สติกุมภทานังอาทิตย์มหราชยะสัตยสกุฏาภิจัติสภาอวบุญท่านอำมาตย์มหาปราชญ์อิทิมัตย์โตชุติมัตย์โตวันนุวันโตยะสัตยนุโมธนอำพิกำมุกพิโกดังเสบดีบันดังปชิมจัติสังราชวิลุปะโค菩萨สตินาคันังอาทิตย์มหราชยะสัตยสกุฏาภิจัติสภา Raja Raja Kubero atau pasaran tadi, Yakhanengati Bati Maharaja yang sasih suput tapi tersabhau, itu adalah Mahapura. Istimatujuti mantu wanwanto yang sasih rumput adalah mampir kumpi kudang usah beri benang. Puri mati Sangat atau tak kini na viru haku, baci mena viru pakku Kubero atau Sangat jatuloh Maharaja semantajatuloh tiha tentang mana ah tang suwane kapirawatawi tetesang maya wino thasa aku. มังชนิกาสธรมายาคุเรนตุเวเรนุวิภูจะวิภูโทสหัชธานุกรรมเสโทจักินุมันโทนิคันตุจับนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโรจมัตริจิตาเสโนจักันโพนโรราชาชนุสภูอาคูมันจสีโกเจวะติมภูเถรวาจเสอิตเจนเยจะราชโนุกันตประสห ລາຊະພິໂມທະນາມາພິກະມຸງພິໂກດັງສະພະຕິພະດັງອະທາຄຸນະປະສານະຄະເວສສະຫະທັນຈະກະກະມະຕະນະຄູວາຍະກະສະຫະຍາທິພິຍມະນາຕະທະຣະທາຈາຄຸນະຄະຍະສະຕະນະເອຣະມະໂນມະຫານະໂກສໂພພະຄະສະວິຕິງະນັງတိທິພາທິຈາປະກີວິສັດທະຈະໂຄເວຫາຍະສະເຕວະນາມັຍຍະປະຕະຕິຕຣະສຸປັນນະອິຕິເທສະນ นกัสสุปันนะสระมรรคสุปุถังชิตาวจระเทนะสมุทังอสุราสีตาภัตตะโรวาสวะสิทธิอิติมันโตยัสสติโลกะลกากะะมหาพิสสะอสุราธาเวกสวิปิติตุจิจะปหรทนะมุจิสหสตจะปริปุตตะตานังสภิวโจะนมะกัสสนะหิตวปริงเสนังลหุปทมะปะกะมุงสมยธาิพันะติปุณังสติิติวนัง Apojatewa patihwi jatachowayyo tattha kamung waluna wunahatewa somo jayasasasametakañula kaya kuatewa yasasinothasetha tattha kaya sapena natawani iti mantoto citi mantoto vinamanto yasasinothamapikavung pikavadang sapivadang wento jatewa saharicha asama jatuhweyamaja sasupanisa tewa jantapa kuwakulakita suriyasupanisa tewa suriyamakuwakulakita naka tanipulakita tewa

สมนามหสมนานุสสมนุสสมคิาปตทตุสิกาอากุอากุมนุปทุสิกาหตะคูหนโยเทวาเยจาโหิตวาสีนุปรกามหาปปรกาอากเทวาเจสิโนทตเทตตะยัสนารตวณีนิติมันตจุติมันตวันนาวันโตเสสิโนมุทะรมาภิกมภิกขนัเสบดีวันังสุขกลุมหาลุนอากเวกนาสัสหะโธาตยหะปโมคะอากูเทวาวิจักขณาสัตถมทธาหกัชมิสกาจยสสตสสัสติโนทนายังอคาปจนโยโยชิสาภวิสติ Tetapi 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 tet สัตถ์เตเทวะนิกายาสเพนอนัตวานีโนนามันวยวะอาคันจุงเยันเยจติสสะสะปวุทธะชาติมัเคีรังโอคติธรรมานานสวังทักขิโมคะตรังนาคังจันทวะอาธิตาธิตังสุภามาปรติปโตจักปุตตะอิเตมโสสหะสันนังกวาโสสิโสจัสภะคะสิวิติวังสหัสสะพรหมโลกะนังมหาพรหมา พิติทัติอุปปโนชุติมันโทพิสมกายโยยัสสิโตทัสเซศิระอคูปเชกสวัติโนเตสัจามัตโตอากาฮาริโตปริวาริโตเตจัสเพยพิกันเตสินเทเสวิสพระมเกมารเสนาอภิกรรมิปสักนะหัสะมันทิยังเอทาขันดธาพันดธาราเคีนะพุทธมัตตุโบสมันตาปริวาริธาโมวุโมวุนมุจิตาโกจินังอิติตตรมหาเสนนองคนะหเสนนองอภิสศยปนินาตารามหันจะสรังกาตวานัก เพระวังยถาปุสสโคเมโคธนยันโตสะวิชุโตจัฏฐาโสปปจุทาวติสังกุโสอาศยังวสิปัญจะสปังกพิญญาญาวะวิคดวนาจักุมาตโตุอมาตยิสัตาสาวกีสารลเนรติมาราสินาภิกันตติวิชันาทัพิกะวุเตตตะอปมมะกรุณสุตวะพุทธสัสสะนังวิตาลาเกหิปะกมุเนสังโลมปิอิชยงสเพวิชิตะสังขมาภยญาติตายาสทินโมทติสหพูเตหิสาวกเกเจเนิสุตติ บทสวดจุลชัยยะละปรกรณนะมูเมพุทธเตชะสารัตะนนัตยะ ธรรมิกาเตชะปสิทธิประสิทธิวานาเนียปริมิสุราสิทธิปมาจาอินทาจตุโลกะราคัปหิลกัสสัมถาพุตุงคังกาจปรมะชัยยะปสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณิอุตติอณตินทินาทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิสัยนิลาเสนเนี่ยมีวุราชเจพนนาลชีชัยยะชัยยะกัมพีละโสมพีนาเขนทะนาคีปิสาจับภูตากรีชัยยะชัยยะทุนิมิตตาโลกีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธามุกจะชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตาชัยยะชัยยะ จำปาทีนะคะกุลคันโทชยยะชยยะขจจคนนะตูลงสุกับผู้ชงสีหะพยักกะทีปาชยยะชยยะปรุณนะมุกะยาตาชิตาชิตาเซนารีปุรุณะสุธินารดีชยยะชยยะสุกัสุกาชีวีชยยะชยยะทะรนีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะทะรนีสารตินสัตตาชัยยะชยยะมังกราตปัญญาพวเคชัยยะชัยยะปรุณนะยักเขชัยยะชัยยะลักขเสสุลักูุสติชา ชยะชะยะพรหมเมธะกนาชยะชะยะราชาจิตาสัจชัยะชยชยะปัทวิงสัพังชะยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวทวงชะยะชยะมหิสุลุหาลเทวาชะยะชยะพรหมสุลโกชะยะชยะนาโกวิลุละหโกวิลุปโกจันทิมารวิอินโทจเวนเตโยจักโกเวโรวนุวณุลุโนปิจะอคีวายโยปชนโนหกุมาโลทะตะรัฐโกอัธรัสสะมหาเทวสิทธิตา ปัสสะอัสตโยอิสีโนสาวะกาสภาชัยยะลามุะวันตุเตชัยยะธรรมโฉจะสังโฆจะทัสสะปารโะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะลังชัยโยปิพุทธะสาสินาตุกอายังมรสะจะปิมตโตปราชายโยอุเคสัจมพุทชยัมพุทธิมเดปปโมทิตาชัยยะตถาสบรามะกานามหิสีโนชัยโยชัยโยปิ Puja sasiri matau ayam warna sasari matau para cewek पपी मथो परा छयो उखे से झम कुी मंडी चय तथा इंध कना मिशि नो छो पीपु ज ससरी मथो अय चपी मतो परा छयो उखे से झमुठी मंडी तथा देव महि सिनो चयो पीपु ज साो अय मनसा चपी मतो पला छयो उखे से जमकोठी मंडी तथा इंध तुपन्ना कना मिशी नो छो पीपु ससली मनसा चपी उखे से तथा นะครคานามหิสิโนชัยยกิพุทธสะสิริมโตอย่างมรสาจับผิปโตะกระดาชยโอุเคซิจิพุริบันดีปมุติตาชัยยะตถาสัพรามาคานามหิสิโนชัยยันโตโพธิยมุริสกยานังนันติวัฒนงไอวังตวังวิชัยโยหูฮิชัยยสุชัยยมังคีอภราชิตจับพรเกสิธิเทพาวิปปคดีอภิเศกเกษพรพุทธานังอคับปรตูปมุติติสุนักตังสุมังกลังสุปปาตังสุหุติตังสุกันงุสุขุโตจะสุยิตสังพระมาจาริส ทักินานิกตวนะละพันตัธิปทักินีเตอธรรถาสุขิกาวิโรหะพุทธศาสนาอโรคาสุขิตาโหทะสหสเพหิยติภิสุนันธุพจโตยยเทวะอาสมิธานีอจิกตาทีกายุคัสธาหุตุสุขิตหุตุสัพพะละขุสัพพัสตานังละขุสีนัสสัสนังยักกัญชิปัตนาเตสังสภีบริณุมโนรกาจตตะกะเลปักวส์วส สันตุวัสสังวัสสาวระหะกาโลกัตถะวะเตสังนิบาเตตุจะสัมมัถะกายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยรหังสวดธรรมนิยามสตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสะวติยังวิหรติเจตวอนาะิกะอรมตตระโภควาภิกขุอะมันติสภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจะโสสุภควเอตตจา อุปถัมภ์วาภิกเวตถาคตานังลุปมาถวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจาวาทิตังตถาคตัวอภิสัมภูจติอภิสัมณติอภิสัมภูจตวะอภิสัมิจวะอจิกติเทเทติปัญญาปิติปันทัปปิติวิวารติวิภะ ชาติอุตตนิการติสัพเพสังขาราอนิจาวาติอุปทวาวิกเวตธาคตานังลุปปาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะติตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขตีตังตธาคตอภิสพุจติอภิสมิเตอภิสพุเิตวะอภิสมตวะอจิกติเทเทติปัญญะเปติปัญธาเปติวิวะละติวิภะชาติอุตตนิการติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทวาวิกเวตธาคตานังลุปปาวาตถาคตานังทิตาวะสา ธาตุธรรมะที่ตถาธรรมานิยมตถาสเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคตอภิสัพพจติอภิสเพติอภิสัูจตวะอภิสัมมตวะอจิเขติเตเตเตปัญญาปิติปัญธาปิติวิวาติวิภัชติอุทัิการติสภีธรรมอนัติติอิทธะมโหเจภะภะวะอัตมนาติวิโกภะกวะโตปาติทังพินันุนติบทสวดพระเตกลักตะกะเถาติตังนานวะขเมยะนัมติตังเขอนาคตังปุกควรไม่ควรทำเกิดจึงสิ่งที่ร่วงไปเดาด้วยอะไรและไม่พึงภบุล ถึงสิ่งแต่ยังมาไม่ถึงเนื้อท่าที่ทำมหเหตนน่าตังอปปมาณจะอนาคตังสิ่งเป็ี่นอดีตก็แล้ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัญจุป็นันจะโยธรรมะตาาตาาวิปัสสีอสังหิหลังอสังุปังทางวิทามนุภะโรหเยข้อเด็อนทำเกิดขึ้นจะเพราะหน้าในที่ในนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง่งกวนแกรควรก็ลบโอปุตการใช้นั้นไว้อันเชิญว่ากินจำมังโกชันยามมารังสุเบความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะดูความใยไหมพรุ่งนี้นาอินโนสังคดันตีนัมมหาเศนีนมมจุนาเพการปัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนีนย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตะเพียงโอโหรันตาตันทิตตังตังเวพัทเถกันโตเตสันโตอชิคเนมุติมุนีผู้สงบเจ้ากองกาวเรียผู้มีความเพียรอยู่เช่นนี้ไม่เกิดขันทั้งกลางวันแลกลางคืนว่าเป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงในทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวชปัจจเวคณะสเพสังฆรานิจารสังขารคือร่างกายจิตใจ แรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดคือแล้วดับไปแล้วมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกขสังขารคือร่างกายจิตใจแรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนแยกเพราะเกิดคือแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นทั้งขาดและไม่ใช่ทั้งขาดทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตงชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืน โอวัตส,สังมายามริตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มารณังปิโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมารณังมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงโแตะกวรที่จะสังเวอายังกายโยอ,อจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขัน์ปัสจากวิญญาณชนโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเยสติจจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กระิงกระดังอีวะประดุดดังวัดทนไม้และแท่นฟืนนี่ถ้าถังหาประโยชน์นี้มีไน้นอนนิจว่าจะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทวะยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมนับไปเตสังบูปสมโสโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสสัตตมรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง กำลังตายอยู่เมื่อเร่งศุกจามริสลีที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัเทวว่าทงมาริสวิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตที่มีเอจะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกิจิยังกิสิกุศลังกัมังสเพหิพัตเตหิกตังบุญยโนอนุโมทัสุสนันตตโพนโตยีเทวอาสมิธานีอธิกตารีกายุกาสัทธาหนตุ สุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพญาติกาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพปิตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปจายะสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพนักตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุจจตุสัพเพสัมปตินังสมิชนตุโวบทสวดปูชาลูกป นโมโพธิสัตว์อคัญติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อคัญติมายะอิติภควานโมโพธิสัตว์อกติมายะอิทิภควาปฏิทานคาถายาเทวจัตสันติเวหาดวสินโทเปขเรโพธิตหิงตาธรรมธาเนนะภะวันตุปูจิตาโสติงเกรนเถนะมิหารรมันติเตนะจะมัตกาเนวะกจะพิกโบสารามิกาธนปฏิวัตคคามาจะเทสามิกมาจะอิสระสัพพะพุทธาสุกิตาภะวันตุเตชะราพุทธายพิจั อัตถสัพพะวะสัจธิสัตถะอัตถโมุปปานิกะนิยานิกังธรรมะบังปะกิจเตสเพปปิทุกัสสะเกลิจูสังขยังธาตุเจีรังสตังธรมโธรรมธระจักุกคารสังโคโหตุสบกโวะอัตถายะจะอิตายะจะอัมเหและกตุสัรรมโสัพปิปิธรรมะเจริญณุวุติงสัมปปุญปยเยยนะมะทำมิอริยะปเวจิเตปัสสนองโมตุสัพปิปิปนิโนพุทธศาสนาธรรมะธนังปวิชนตุการิทิโบปะวัฏ อาวสวัสตุพุทธิภาวะสัตตังสมิทังเนตุมินิงมัลตาปิตาจะอัตระจังนิจังและกติปุตตังเอวังตรรมนะราชโนูปะชังและกตุสัพพธาเทวตาอุโยชนักถา ทุกขปับจัจนิทุกข์ขพยปจัตเจนิพยาโสกปับจตเจนิโสกผู้ตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตจะอัมเหหิสัมปันังบุญญาสัพทังสัพเพเทวานุโมทัสสัพพสัมปติติยานังทัทัตตุจัตถยะสีลังลังกตุสัพพตาปรณาภิระตะโหตุตขันจัตุเทวตะกตะสุมังคลักษา Untuk sebang sumbang kerang laka tu sepati bata sepatan nuh pawi na so ti untuk ni la terang. Untuk sebang sumbang kerang laka tu sepati bata sepataman nuh pawi na so ti untuk ni la terang. Untuk sebang sumbang laka tu sepati bata sepatangka nuh pawi na so untuk ni la Sapi Buddha pada pada apa cik anda yang perang alahan tanah caj nak nak kantemi sapa sapi Buddha pada pada apa cik anda yang perang alahan tanah caj nak nak kantemi sapa sapi Buddha pada pada apa cik anda yang perang alahan tanah caj nak nak kantemi sapa sapi Buddha pada pada apa cik anda yang perang alahan tanah caj nak nak kantemi sapa sapi Buddha pada pada apa cik anda yang perang alahan tanah caj nak nak kantemi sapa sapi Buddha pada pada apa cik anda yang perang alahan tanah caj nak nak kantemi ส binary, indeer, ัพพิปุะประปะะปเจกันดเจยังพรังอรหันตาราจเจนคนเตมิสปโสสัพพบปุถะประปะะปเจกันดเจยังพรังอัหันตาราเจเจนันเดตมิสสัปโสสัพพบปุถะประปะะปเจกันดเจยังพรังอรหันตาราเจเจนันเดกตมิสสับปะโส้วยอำนาจแห่งมุนกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาชยใหญพุทธมนีข้าพเจ้าขอนำข้าวถวายเป็นอุปิ ถวายอุทิศถวายเป็นพระราชกุศสแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนพันปีนหลวงผู้เสดสุรสสวรรคาราขออนิสงส์แห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแข่ข้าพเจ้าให้ค้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งใดได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบทำครรมว่าไม่มีอดอยากยากจนขอญาติมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมมัติดีทั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทททัั้้งงขอเเพวดาาหลย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีทั้งปไ,ไทยและป่ลาวรวมถึงวัตถุมงคลนักพรงที่สามสิง่งอวบเดชที่จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุบกาลเทือน